เกียรติมากๆที่ได้มา Friendly Me ครับ
อ่าไม่ได้มาคนเดียวด้วยพาลูกมาด้วย
กับน้อง AVOCEAN แต่ตอนนี้น่าจะกลับบ้านไปแล้ว
เออวันนี้ลูกแขกเยอะนะ
โอ้โห ดื้อมากเลยอ่ะพอต้องมาออกงานจริงๆ
ยังไง อ่า
<laughs> ครับผม
เออ อ่าเป็นไงบ้างอ่ะพูดถึงการดูแลตัวเองก่อนนิดนึง
ถ้าการดูแลตัวเอง ถ้าช่วงนี้ผมก็จะออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ วันอาทิตย์หนึ่งน่าจะประมาณ สามถึงสี่ วัน ก็เราจะวิ่งประมาณ ห้า โลนี่แหละ เราก็จับเวลาวิ่งทุกวัน ใช่เพราะคุมน้ำหนักด้วยครับ
อ่า
คุมน้ำหนัก
แล้วก็เสริมด้วย
เสริมด้วยโปรตีนเพราะว่าผมอะตอนกลางคืนชอบหิว แล้วเราจะชอบแบบลงไปหาของกิน
อ่า
แต่ว่ากินโปรตีนน่าจะดีกว่าเพราะไม่อ้วน
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็กิจกรรมกับวันนี้ล่ะคะเห็นแบบมี
กรรมกับแฟนๆด้วยเออ
กับแฟน
ครับผม
มีเล่นเกมแข่งกับแฟนๆด้วย
ก็ลุ้นอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าไม่อยากโดนลงโทษ
อ่า
เอ้ยแต่ว่าเรา
เราแอบโกงหรือเปล่า
เขาเรียกนะเออเรา
ไม่โกงไม่โกงไม่ไม่โกงไม่โกง
เขาเรียกอะไรนะเราแต่เราอ่อนข้อให้แฟนๆนะ
เราอ่อนข้อให้
หรอเราอ่อนเหรอ จริงเหรอไม่นะ
ไม่งั้นพี่ไม่งั้นพี่คงไม่เห็นน้องแมว
<laughs> ไม่อ่อนข้อแต่ว่าก็ดีใจครับที่แฟนๆมากันเต็มขนาดนี้ก็ อยากจะบอกแฟนๆกลับบ้านกันดีๆนะครับกลับบ้านกันปลอดภัยใช่ครับ
ฝากกับฝากกิจกรรมกับ Friendly Me ฝาก Friendly Me หน่อย
ครับผมยังไงก็ฝาก Friendly Me ไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาพวกโปรตีน shake อะไรแบบนี้ที่เป็นแบบสุขภาพแล้วก็เป็น plant-based ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Friendly Me นะครับผม
วันนี้อะมาเราออกอีเวนต์กับลูกของเราเป็นยังไงบ้างป่วนไหมแสบไหม
อืม ป่วนระดับหนึ่งเลยนะรู้สึกว่าป่วนมากๆ
อืม
แล้วก็ ผมว่าดื้อดื้อพอสมควร
อ่าได้ใครล่ะถ้างั้นนะดื้อนี่มันได้ใคร
<laughs> ได้ใครเหรอครับ ก็น่าจะได้พวกเรามา
อ่าเมื่อกี้เราแบบเห็นไหม step เขามานะ
<laughs> step เขาเต้นดีกว่าผมนะ เต้นดีกว่าผมเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปเรียนกับลูกแล้วครับ
เออ
ก่อนหน้านี้เราบอกว่าลูกเราไม่ดื้อนะ
เออ
ก็ตอนแรกเราก็เห็นแบบอยู่ในคลิปรู้สึกว่าเออเฉยๆปกติ แต่พอแบบพอไปเจอจริงๆแล้วโอ้โห
เออ อืม
ไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยแทน
รู้ซึ้งถึงการเป็นพ่อเลยไหมคะ
เหนื่อย นิดหน่อยครับ นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย เออหรือเพราะวันนี้เลี้ยงคนเดียวเปล่าก็เลยเหนื่อยเป็นพิเศษ
ใช่ ถ้ามีอีกคนเลี้ยงด้วยก็จะสบายกว่านี้ครับ
ใครใครตามใจลูกมากกว่ากันคะ
<laughs> ใครตามใจเหรอ ไม่ผมว่าเราไม่ตามใจนะ ไม่ไม่ค่อยตามใจ
หรอ เออ ไม่เลย
<laughs> ไม่เลย
อืม
<laughs>
เออแต่วันนี้เขา top form เหมือนกันนะลูกเรา
top form top form เพราะว่าแรงค่อนข้างเยอะเยอะกว่าผมด้วยซ้ำ
เออ เออ เออแต่เราเราก็ไม่ค่อยดุเขาเหมือนกันนะแต่จะออกจะแนวแบบ
<laughs> ครับผม ก็ปล่อยปล่อยให้น้องเขาเล่นไปเรื่อย
spoil นิดนึงแหละ
เนี่ย spoil แล้ว
ๆ <laughs> นี่ spoil เหรอเฮ้ยธรรมดา
ใช่
spoil แล้ว
ธรรมดา
เออ
เขาบอกว่า AVOCEAN นี่ที่สุดในรุ่นพ่อว่าอย่างไรบ้าง
ที่สุดในรุ่นเหรอ
ใช่
ก็เขาล้อสำรวยเขาตัวตั้งตัวตีล้อสำรวยเลยนะคนเนี้ยยังไง
ก็แกล้งหยอกๆปกตินี่แหละครับ แต่ว่าก็มาสคอตที่แกรมมี่ก็น่ารักกันทุกตัวแหละ น่ารักกันทุกตัว ผมว่ามันมีเสน่ห์ของเขาในแต่ละตัว
ได้
ว่าทุกตัวเขารวม
ใช่
character ของคู่กันเอาไว้ไง
ใช่รวม character คือเอาจริง ๆ มันเหมือนถอดแบบออกมาจากเอ่อตัวพ่อพ่อเขาเอง ก็จะเห็นความเออคนไหนแบบมีลักษณะยังไงคือตัวมาสคอตมันก็จะออกมาเป็นแบบนั้น
อ่ะน้องซีอยากให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ตั้งชื่อแบบเอออยากให้เรียกว่าอะไรแบบบางคนเขามีป๊าป๊าพ่อพ่อ
ใช่ เรียก
พ่อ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 อะไรเงี้ยแต่
อ๋อเรียกป๊าป๊าดีกว่าครับ เรียกป๊าป๊า
อ่ะเอาเป็นป๊าป๊าใช่ไหมเออ
ชอบป๊าป๊ามากกว่า
เออ
ป๊าป๊าทั้งคู่เลย
ป๊าป๊าทั้งคู่เลยป๊าป๊าทั้งคู่ครับผม
อ่ะวันนี้ด้วย เจอใครบ้างนะเป็นแฟนมีอะไรบ้างนะมีโปรอะไรบ้างนะคะ
โพโพเออเพื่อน
โพเพื่อนโพ
แม่โพแฟ่นแต่โพแฟนมันจะเยอะไหม
แม โพแฟนไม่ค่อยมีครับ มีแต่โพแม่
หรอ
ค้าน
หลอกตัว
ครับผม
สายตาค้านสายตากรรมการมาก
เองแล้วอันนี้หลอกตัวเองแล้ว
คัดออกครับโพแฟนไม่ได้ครับ มีแค่เพื่อนกับแม่
ทำไมมันมีพรบห้ามมีโปรแฟนเหรอคะยังไงคะ
ทำไมเออ เออ
ไม่เอาอะเรารู้สึกว่าถ้าโพแฟนคือ
อืม
อยู่กับพี่จิมมี่น่าจะดีกว่าครับ อยู่กับเฮียน่าจะดีกว่า อยู่กับผมเป็นแม่ดีกว่าครับ อยู่ได้ยาวกว่า
อ๋อเหรอ
อยู่ได้ยาวกว่า
เออ
ก็
เขาเสียทรงเลยนะเมื่อกี้นะ
นิดหน่อยนิดหน่อย ถ้าโพแฟนมันจะเหนื่อยนะครับเหนื่อย
ใครเหนื่อย
เราเราหรือเขา
เขา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยที่ต้องรับมือกับเรา
เขาเหนื่อย ใช่ครับ
เออ
ใช่ ใช่
แต่เมื่อกี้มีโปรเพื่อนเพิ่มขึ้นมาด้วย
อ่าเริ่มเริ่มมีโพเพื่อนก็ โอเคครับ มีเพื่อนๆเยอะดี
อืม
แต่รู้ใช่ไหมเขามีเพื่อนสนิทจริงไม่เชื่อรู้ใช่ไหม
เอาเหรอเหรอ เอาเลยเหรอ
เออ
เออเพื่อนเล่นเป็นแฟนนี่ไง
เออเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนยังไง
เพื่อนก็เพื่อนสิเพื่อนก็เพื่อน
เออ
เออแต่ยังไงเป็นยังไงมันแบบเห็นแฟนๆมาแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างแบบ
เออใช่
แฟนๆได้เจอ
เห็นแฟนๆมาหาเราเยอะเลยอะไรเงี้ยเป็นไง
โอ้อบอุ่นนะครับพี่ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ แต่พอมาเห็นหน้างานก็รู้สึกตื้นตันครับตื้นตัน เพราะว่าเขาเดินทางมาไกลอ่ะแล้วขนาดเราเองอ่ะเดินทางมาจากอยุธยา
อืมอืม
คนอื่นอาจจะแบบจาก inter fan อะไรแบบนี้คือเดินทางมาไกลมากแล้วกว่าจะมาถึงนี่มันก็ค่อนข้างลำบากใช่ก็ เห็นใจเขามากๆที่แบบเอ้ยต้องมาเชียร์เรามาอะไรเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่แบบคอย support คอยแบบดูแลเราอยู่เรื่อยๆ แล้ว เดี๋ยวให้ซีรีส์แล้วกันซีรีส์คืนกลับไปแทน
อื
เป็นการเติมความสุขกลับไปครับผม
ม
อ่าอ่ะโยนเข้ามาแล้วเป็นไงคะ
ใช่ โยนเข้ามาซีรีส์
เออโยนมาแล้ว
ซีรีส์ทำนายทายทัพครับผม My Magic Prophecy ก็จะ on ภายในปีนี้ครับผม
อื
ปีนี้แน่ๆครับ
ม
ปีนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วมากๆด้วย
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้น่าจะแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เอ
ไม่แน่ใจ
อเสียงเหินเหมือนกันเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เสียงเหินเหมือนกันเนาะ
ใช่เร็วๆนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างวันนั้นถามพี่จิมมี่เขาไม่พูดอะไรเลย
เออเขาไม่พูดเลย
เขาบอกว่าขอเก็บ
มันพูดได้เท่านั้นจริง ๆ มันพูดได้เท่านั้นจริง ๆเพราะถ้าจะหลุดจากปากผมอะผมว่าไม่น่า
หรอ
<laughs> ไม่น่าได้
เขาเขาบีบไว้แล้วเหรอว่าพี่ห้ามพูดนะ
เพราะผม บอกไม่ได้อะบอกไม่ได้เออใช่เราบอกได้เท่าที่แบบเท่านี้แหละ
หรอ อ่าบอกได้แค่ไหน
เออบอกได้แค่ไหน
ก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแล้วกัน
อ่า
น่าสนใจมากๆ
เออ
คือ
อืม
คิดดูว่าคนสองคนที่แบบมีขั้วที่แบบความคิดหรือมุมมองที่ต่างกันแล้วต้องมาร่วมอยู่ด้วยกันเนี่ยมัน มันจะปั่นป่วนแค่ไหน
อืม
ใช่มันจะสนุกแค่ไหนก็อยากให้แฟนๆรอติดตามชม ก็รู้สึกว่าทำเต็มที่มากๆเต็มที่แล้วก็เฮียจิมก็ทำแบบสุดความสามารถของเขาเลยใช่ครับ
อืม มันจะมาแบบเป็นทรงไหนอะอย่างปกติ
เออ
อะไรนะครับ
เราจะมีซีเราจะเจอแบบดราม่า
ไปลุ้นกันในซีรีส์ครับไปลุ้นกันในซีรีส์ดีกว่าครับ
อ่า แม้แต่ชงก็บอกไม่ได้เลยเหรอ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้แต่มีความสุขแน่นอนที่ได้ดู
อืม
ดราม่าหนักไหม
ไม่มีดราม่าครับ
อ๋อเหรอ
มีความสุขแน่นอน
comedy ไหม
แม่
ขมไหมขมไหมขมหรือเปล่า
<laughs> ฮะ ไม่ขมครับหวานสุดๆเลยครับ
อ่าไม่ขมนะอ่า
พี่ต้องไปหาคลินิกจัดฟันไหมคะ
เอ
เออ่
อ เตรียมไว้ก็ดีครับ
เออ
<laughs> ครับผมเตรียมไว้ก็ดีครับ
คือ
เออ
ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุดเนาะ
ครับผมยังไงก็เออเชื่อว่าแบบเออน่าจะออกมาดีออกมาดี
ยังคงบอกว่าแบบครั้งนี้มันเปิดประสบการณ์เนาะแบบร่วมงานกับค่ายด้วย
อ่าใช่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบ รู้สึกประทับใจมากๆพอได้ทำงานแบบข้างนอกแบบได้เจอคนแล้วแบบได้เจอผู้กำกับใหม่ๆมันทำให้เราแบบได้เห็นมุมมองเขาหลายๆด้าน
อืม
ซึ่งเป็นประสบการณ์เหมือนกันในการแบบทำงานในแบบวงการด้วย
อืม
เราเราก็แบบไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นเพราะว่ารุ่นเขาก็รุ่นใหญ่หมดเลยเขาก็กำกับแบบคนแบบโหพระเอกช่องใหญ่นู่นนี่นั่นเราก็ต้องไปดูดซับ
จอบมา
อืม
เออดูดซับแบบเทคนิคของเขามาใช่ครับ
จะอะไรบ้างเช่นเช่นอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
เช่นเช่นอะไรบ้าง
เช่นอะไรบ้าง
มันอยู่ในซีรีส์อ่ะ
ตัวอย่างเช่นอื
จะบอกได้ไงอ่ะ
มเห็นไหม
เอาเหรอ
ก็ด้วยการแสดงด้วยการอะไรด้วยพอเราได้แบบเจอกับรุ่นใหญ่ๆ
อืม
มันได้ซึมซับแล้วก็ดีใจครับที่ได้เจอนักแสดงที่เขาเป็นรุ่นใหญ่แล้วแบบคอยสอนเราคอยบอกเราเราก็แบบเออคอยเติม skill เราไปเรื่อยๆ
อืม
ผมว่าประสบการณ์มันน่าจะสั่งสมแบบอะไรหลายๆอย่างด้วย
ซีเชื่อว่าเรื่องเนี้ยคือแฟนๆได้เห็นซีแบบแตกต่างแน่นอน
ผมว่าก็แตกต่างนะ
อืมอืม
แตกต่างใช่
เก่งขึ้น
ไม่รู้ก็ต้องไปดูกันในซีรีส์อ่ะ
ไม่ได้ดูอยากรู้
ยังไม่ได้ดูไงก็รอดูอ่ะ
ก็รอดูก็รอดูปีนี้
แต่เราไม่ใช่แค่แบบเราไปเปิดโลกใหม่ๆนะเราไปเปิดโลกใหม่ๆให้พี่จ๋าด้วยนะ
เปิดให้พี่จ๋าด้วย
เอาเหรอ
ใช
พี่จ๋าเขาได้อะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะ
่ เออ
แต่แม่น่ารักครับแม่น่ารักแม่น่ารัก
แต่เห็นเราติดกันอยู่เหมือนกันเนาะ
อะไรนะครับ
ติดแม่เหมือนกันเนาะ
นิดนึงนิดนึงเราอยู่ด้วยกันมาแบบสองเดือนกว่า
อืมอืม
อืม
ๆเราก็แบบเขาก็น่ารักอ่ะเขาน่ารักมากๆโอ้โหผมฝากฝากตัวเขาแล้วขอเป็นลูกของแม่จ๋ากับพ่อเปิ้ลนะครับ
เหมือนเป็นลูกชายอีกคนนึงเลยอ่ะเราจะเห็นแบบเออ อ่า
อืม เพราะว่าแบบว่าเวลาพักกองเราก็ไปนั่งเฝ้าเขาทำงานทำงานเลยอ่ะเ
เออใช่เราไปเฝ้าเขาตลอดเล
ใช่ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆอืม
อยากไปอ้อนครับ อยากไปอ้อนแม่ครับ
ฝากตัวเป็นลูกชายเนาะ
ใช่ครับผม
เออ อ่ะค่ะ คนที่ไม่อยู่
คนที่ไม่อยู่
ที่ไทยตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ใครครับไม่อยู่
อ่า
คนที่เขาไม่อยู่ตอนเนี้ยค่ะ
คนที่ไม่อยู่
เออ
คนไหนครับ
แต่สกายไม่อยู่
คนไหน
พี่จิมมี่พี่จิมมี่เขาไปเรียนเนาะเป็นไงบ้าง
อ๋อไปเรียนต่อ
อืม
ครับ ก็ก็เขาก็ไปเรียนปกติของเขาก็คือเป็นหลักสูตรของเขาที่ต้องไปเรียนหลังจากจบ thesis ครับ
อืม
ใช่
เหงาไหมจ๊ะ
เหงาไหม
เหงาไหมเหรอ
อืม
ก็ เหงาบ้างไม่เหงาบ้าง
อืม
เป็นช่วงครับ เป็นช่วง แต่ก็แต่ก็ดีครับที่เขาไปเรียนต่อ
อืม
ใช่ เพราะเราเรารู้ว่าแบบเขาก็ชอบในด้านนั้นด้วยเหมือนกัน
อ่า ตีก็คือคอย support เขาอยู่ห่าง
คอย support เราก็อยู่แล้วก็ให้กำลังใจ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกไว้ไหมว่าไปกี่เดือนอะไรยังไงเผื่อแฟนคิดถึง
เออ
เออ
อันนี้ผมยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบใช่
อืม
รู้แค่เบื้องต้นว่าไปเรียน
แต่ก็ไม่น่าจะนานเนาะแต่ก็ไม่น่าจะนาน
ไม่น่า ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ ไม่แน่ใจครับ
อืม
ไม่แน่ใจ ใช่
เราก็จะไม่เอาแล้ว
เอา
อ่ะ
เราก็จะไม่เลิก
อ่ะ ฝากเนาะฝากเนาะจะได้
เออ
ทำนายไทยทัพจะได้ดูเมื่อไหร่ยังไง
ฝากฝากเลยนะครับ
ฝากฝากฝาก
ฝากซีรีส์ใช่ไหมครับ
เออฝากฝาก
ฝากผลงาน
เออฝากผลงานเออไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเรามีอีกเรื่อง
ครับก็ฝาก
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
หนึ่ง เมื่อวาน
ครับผม
อยู่ๆก็มีเราเป็น special ขึ้นมา
Special อันไหน
ซีรีส์เมื่อวาน
ทันตแพทย์
อ๋อ
อ๋อ
เอาจริงๆไหมผม
แขกรับเชิญอ๋อ
ผมเพิ่งเสร็จจากงานเมื่อเมื่อวานแล้ว
ไปกับ
อืมอืม
แบบผมเพิ่งจำได้ว่าเอ้ย
ยังไม่ได้ดูเรายังเออว่าเราไปเล่นไว้อ่า
ว่าว่าเราไปเล่นมาเพราะมันนานมากแล้ว
เออ
ก็ ดีครับดีครับ ก็ feedback ก็ดีครับ แล้วก็รู้สึกว่า เออ เป็นกำลังใจให้แบบน้องๆอีกสองคน
อืม
เออให้น้องแล้วก็เพื่อนเราด้วย เจ้ามากับเจ้าโอม
เออเออ ใช่เพราะเหมือนจินเขาก็เคยบอกว่าเขาว่าอยากแบบไปแบบ
ใช่ครับ
support กับพี่มาร์คอะไรอย่างเงี้ยเว่ลาที่แบบถ้ามีซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ เพราะผมเห็นเขาส่งบทมาผมก็เออเล่นเลย เพราะว่าเราก็อยากช่วยเขาด้วยครับ
เล่นเลย อืม
ช่วยเขาด้วย
แล้วเป็นไงคะซีนนั้นถ่ายนานไหมกาแฟหวานมากยังไง
แป๊บเดียวครับ ถ่ายแป๊บเดียว <laughs> พอเราไปแว็บเดียว
อ่า
แป๊บเดียว
ไปแว็บเดียว
เราได้ไปกี่ซีนเราได้ไปกี่ take มา
โอ้จำไม่ได้แล้วแม่
<laughs> นานมากเนาะนานมากเนาะ
จำไม่ได้นานแล้วนานมาก นานมากๆแล้ว นานมากๆแล้วใช่
แต่ก็ทำแฟนๆคือฮาเหมือนกันนะว่าแบบอ๋อไม่เหงาแล้วเจ้าของร้านกาแฟ
<laughs> ก็อยากฝากอยากฝากด้วยแหละแบบใครที่ยังไม่ได้ดูทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำก็ใครว่างอยู่หรือว่าแบบเออยังไม่มีเรื่องไหนดูก็ยังไงฝากด้วยนะครับยังไง
อืม ไปย้อนดูได้เนาะดูย้อนหลังได้
ใช่ย้อนดูได้ใช่ครับผม ก็ฝากน้องๆแล้วก็เพื่อนด้วยครับ
ค่ะ ฝากของตัวเอง
นะฝากของตัวเองได้เลย
ครับผมก็ฝากซีรีส์ทำนายทายทัพนะครับ My Magic Prophecy ก็ ผมว่าภายในปีนี้เร็วๆนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเอ่อการทำงานที่เราส่งไปในผลงานนี้ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ครับ
เรียบร้อยไปอินเสิร์ตครับผม
ครับผม
อ่า
ซีเขาวิดีโอ